กลับเข้าสู่รายการหัวท้ายตายก่อนกับเกมสายด่วนชวนตาย และสายแรกที่โทรเข้ามานี้จะทำให้ใครต้องตกรอบ
ถ้าสายมันเข้ามาชนกัน มันก็อาจจะ เด้งไป
กลัวกลัวมากเลยกลัวมากเลย
นะ มาทำหน้ากันแบบนั้นทำไมทำหน้ากันนะทำไมทำหน้าอ้าวมาแล้ว มาแล้ว
ใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไรกางเกงขาดกางเกงขาด
มาแล้ว
กางเกงขาดกางเกงน้องขาด
ฮัลโหล หัวท้ายตายก่อนครับต้องการเรียนสายกับใครครับเนี่ย โอ้นี่คุณคุณโทรเข้ามาคุณคิดว่าคุณ ตายตายหรือตายหรือรอดคุณคิดว่าตายหรือรอด
หรอ ลืมเตรียม
อ่าโอเคใช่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  เขากางเกงขาดไปแล้วคุณเขากางเกงขาดไป
ใช่เหรอ
โอเคเดี๋ยวคุณเงียบก่อนนะเดี๋ยวพอผมถามว่าต้องการเรียนสายใครคุณพูดชื่อออกมาเลยโอเคนะจ้า
ไม่ได้เตรียมเวลา
นั่งนั่งใจเย็น
โอ้ย
นั่งไม่ได้แล้ว นั่งอันนี้ได้ไหมถ้านั่งอันต่ำมันจะลาม
คุณ คุณต้องการเรียนสายกับใครครับ
เลโอค่ะ
เลโอ
อีไม่ ไม่ได้บอกเวลา
มาเชิญ
เรียกโทรมาทำไม
เชิญเจนนี่
อะไรคะ ปวดค่ะปวดค่ะก็เลยรีบโทรค่ะ
เจนนี่โทรมาคนแรกเลยอ่ะ
รีบมาก
เออ
คุณรีบทำไมเนี่ย
อ้าวเลโอบอกให้โทรสองนาทีโทรเลยอะเลโอ
นี่ไงเออเลโอ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกสองนาทีบอกว่าอย่าโทรมาคนแรกและคนสุดท้ายก็เงินรางวัลหารสองไงก็แบบฮะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ไอหารสองไงเขาเล่นฟังเป็นสองนาที
แล้ว เอ
อ๋อ
อ
หารสองเลยเป็นสองนาที
เออ โอเคคุณเจนนี่ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษ
สวัสดีค่ะ
ไม่ขอโทษ
ขอโทษยัง
สายนี้รอดสายนี้รอดคุณคิดว่าจะเป็นใครกัจจิ
พี่แจ็ค
อ๋อ
ใช่
แจ็คแฟน
แจ็คแฟนแฟนพี่แฟนพี่
แฟน แจ็คแฟน
ช่วยจริงนะ
แจ็ค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮัลโหลหัวท้ายตายก่อนครับจะคุยกับคนนี้เหรอ คุณคิดว่าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาจะเข้ารอบหรือตกรอบ
โอ้ my god
ใช้ความเชื่อว่างั้นเถอะ
ใครอ่ะ
ใช้ความเชื่อ
ไปไหว้พระมา โอเคโอเค
ใครไปไหว้
แก๊งหนูแน่นอนเรื่องดวง
โอเคเดี๋ยวผมถามนะเดี๋ยวพอผมถามว่าคุณต้องการพูดใส่ใครแล้วคุณพูดออกมาเลยนะฮะ
แก๊งหนู ไหว้พระ หนูบอกเลยว่าพงแฟนเพื่อน
ตอนนี้เงียบก่อนนะ
เรื่องไหว้พระเนี่ย
ไปถึงในไม่ถึงในสายนี่เงียบ ขวาพูดเมื่อกี้
คุณต้องการพูดสายกับใครครับ
คุณมิวสุภสิทธิ์ครับผม
มิวสุภสิทธิ์ครับ มิวเชิญ มิวเชิญเพื่อน
ฮัลโหลนายฮัลโหลนาย
ครับครับ
รอดรอดเพื่อนคุณเข้ารอบนะคุณนายมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนไหมครับ
โอเคครับเข้ารอบแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่
โอเคครับผม
ดีใจกับเพื่อนไหม
ดีใจกับทุกคนเลยฮะ
ดีใจกับทุกคน
ดีใจทุกคนไม่ได้ไม่ดีใจไม่ได้เกมเกมมันแข่งกันดีใจทุกคนไม่ได้
โอเคโอเคโอเคดีใจด้วยครับดีใจกับคุณมิวครับผม
โอเคขอบคุณคุณนายครับขอบคุณครับ
รอด
ดีใจกับทุกคนยืน
รอดแล้วเชิญกลับไปนั่งได้เหลืออีกสามคนนะฮะอีกสามสายนะครับจะเป็นแจ็คแฟนพงแฟนเพื่อน
เอมี่
เอมี่แฟนสี่ จะเป็นของใครแก๊งแฟนทั้งนั้นนะฮะโทรมาช้าทั้งนั้นสายนี้ครับ รอด สายนี้รอด รัวเลยรัวเลยสายนี้รอด แจ็คแฟนพงแฟนเพื่อนเอมี่แฟนสี่
พี่เอมี่พี่เอมี่
พี่แจ็ค
ฮัลโหลหัวท้ายใต้ก่อนครับแน่แน่ใจนะฮะ
ใครอ่ะ ใครโทรอ่ะ
โอเคตอนนี้คุณเงียบก่อนนะพอผมถามว่าต้องการเรียนสายใครคุณเอ่ยชื่อมาเลย
ธนพล
คุณต้องการเรียนสายใครครับ
คุณคาริสาครับ
เอามามามาแล้วคาริสามาคุยชื่อคุณพงษ์ป่ะครับคุณพงษ์ป่ะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ชื่อคุณพงษ์
ครับ
คุณพงษ์คาริสานะตอนนี้นะเขาตื่นเต้นมากเลยเขากางเกงขาดด้วยคุณ
แฟนเพื่อนแฟนเพื่อน
ที่รักกางเกง
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
กางเกงขาดคุณ
ใช่
เอ้ยดีอ่ะอุตส่าห์เดินไปบนมาหน้าปากซอย
แกงหนูไว้พระ
จริงป่ะเนี่ยจริงป่ะเนี่ย
บนว่าอะไร
ไปบนบนว่าอะไร
ว่าอะไร
เดินไปไหว้พระที่หน้าปากซอยมาครับ
ไม่แล้วไม่บอกวิธีแก้หรือเปล่าต้องเกี่ยวด้วยปะเนี่ย
ก็ต้องเกี่ยวสิ เข้ามารายการ บ้าจริงเชียว
ขอบคุณนะที่รักเดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงข้าวนะ
เออ
โอเค
Love you bye bye
เออ
ครับ
ใช่
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ใครต่อไป
เอาละ
อ๋อพี่รอดเดี๋ยวจะหนู
แฟนหรือแฟนซีจะเป็นรายต่อไป คนที่จะโทรสายต่อไปนี้
เหลือสองคน
เข้ารอบเหลือสองคนฮะเหลือกันสองคนแค่นี้
จับมือฟิวนางงามเลย
เออ
เดี๋ยวมันก็ต้องทำตาม คนยิ่งใจไม่ดีมันจะจะมานางงามอะไรล่ะ
โอเคเอาละสายนี้รอดที่เหลือตาย
เก่งมันลำ
แฟน แฟนหรือแฟนซีโอ้เอาละคิดว่าเป็นใครคาริสา
หนูว่าแฟนค่ะ
เหรอพี่ตุ๊กกี้ตกรอบครั้งแรกนะ
อยากให้พี่ตุ๊กกี้ตกรอบเหรอ
หนูขอรอดทีละเรื่องได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
สายนี้รอดครับสายนี้รอด
จับมือ
สายนี้รอดจะเป็นของใคร
หรือก็เป็นโอ๊ต
ฮัลโหลสวัสดีครับหัวท้ายตายก่อนครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
พูดคุยอีกพูดคุยอีกพูดเก่ง
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
พูดเก่งไม่ใช่เหรอ
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยนะ
ว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
เหรอ ไลฟ์สดนี่กี่คนครับ
ไลฟ์สดไลฟ์ไม่ใช่ป่ะเนี่ยก็น้องไลฟ์สดไม่ได้ป่าหลอก
โอเคโอเคครับเดี๋ยวคุณเงียบก่อนนะพอผมถามว่าต้องการเรียนสายกับใครแล้วคุณเอ่ยชื่อคนนั้นมา
แล้วเราลุ้นกันทำไมแล้วเราตกรอบแล้วเนี่ย
คุณต้องการเรียนสายกับใครครับ
นงคนนี้มหาไทยครับ
น้องมณีน้องมณีเชิญครับน้องมณีครับมีสายของคุณครับเชิญคุยได้เลยเต็มที่
คุณ คุณ
จ๋า
ขอบคุณมากนะ
คุณคิดถึงเราเปล่า
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
คุณ คุณเราบอกให้คุณโทรร้องสองเพลงคุณร้องเพลงอะไรไปอ่ะ
ไอไอเบนซ์มันร้องอะไรไม่รู้อ่ะ ร้อง คอยนางที่อ่างทองแล้วก็ ไอโบมันร้องอะไรลมจูบลูบไล้ข้าวเลี้ยวอะไรของมันนะ
เลยนิดนึง
นี่พี่แจ็คใช่ไหมคะ
แจ็คเขารอดนะขอบคุณคุณแจ็คนะแจ็คขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซีเอมมี่ เอมมี่ไม่ไม่โทรมาเลยอ่ะเอมมี่ไม่โทรเลยอ่ะ
รอเลยอ่ะพี่
รอเลยอ่ะ
พี่เอมมี่กำลังเบเกอรี่อยู่แน่อบเค้กอยู่
โอเคอ่ะ
เขาถ่าย
ว้าว ฮัลโหลหัวท้ายตายก่อนครับต้องการเรียนสายใครครับ
พี่ตุ๊กกี้ค่ะ
เออโทรมานี่เขาเข้ารอบหรือตกรอบคุณคิดว่า
เข้ารอบสิคะ
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรนะ
เข้ารอบไหมคะ
คุณคุณคุณไม่มั่นใจเหรอคุณใช้เวลานานเท่าไหร่คุณถึงได้โทรกลับมา
ดิฉันนั่งอยู่กับพี่ซีศิวัฒน์พี่ซีศิวัฒน์บอกว่าอย่าพึ่ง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 
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
โอเคคุณตุ๊กกี้เชิญครับเชิญคุยเลยฮะ
มี่ฟังพี่นะ พี่ พี่ตกรอบ
เอมมี่ เอมมี่เอมมี่โทรเข้ามาคนสุดท้ายเลยลูก
หนูบอกว่าหนูจะโทรพี่ซีบอกอย่าเพิ่งเดี๋ยวโทรคนแรกนะโทรคนแรกไม่ดีนะอ่ะหนู
เออเดี๋ยวคนแรกกลัวคนแรกเออ
ดีเนาะไม่โทรคนแรกแต่โทรคนสุดท้ายเลิศ
เออเลิศไหมแม่
น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน
อยู่อยุธยาค่ะ
อยู่ต่อไปอย่าลืมไหว้พระด้วย
ไหว้พระนะ
ขอพรให้ตัวเองเยอะๆนะบ๊ายบาย
โอเคขอบคุณนะครับน้องเอมี่ครับขอบคุณครับ
เอมี่โอเคแต่ซีไม่โอเค
เออซีบอกอย่าเพิ่งโทรไง
เดี๋ยวเป็นคนแรกนะ
เออเดี๋ยวเป็นคนแรกนะเป็นไง
สุดท้ายเลยแหละ
เขาเป็นคนตกรอบครั้งครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกเขาตกรอบไหมเนี่ยครั้งแรกเลย
ใช่แถวบ้านเรียกหน้าหลาเลยตอนนี้
ฮะ
หน้าหลา
หน้าหลาคือ
หน้าหลาคือเสียทรงไปไหนไม่ได้
อ่าโหดูมีคนเสียใจแทนคุณนะ
โอ้
ดูสิ
ป่าที่นิ่งๆขยับตัวไม่ได้
ขยับตัวแม่เดี๋ยวก็เก็บไป
มันมาจากไกล
เลโอเป็นหัวนะโทรมาคนแรกส่วนตุ๊กกี้
เป็นท้าย
เป็นท้ายครับหัวท้ายตายก่อน
และเกมสายด่วนชวนตายก็ทำให้เลโอและตุ๊กกี้อกหักตกรอบตอนนี้ก็เหลือผู้ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายคือคาริสาจ๊ะและมิวเกมที่สี่เงางุนงง
เกมเงางุนงง เงางุนงง สามคนฟังให้ดีนะครับพวกเราอยู่ข้างหลังคอยเชียร์เพื่อนด้วยกันแล้วกันคาริสาจ๊ะและมิวจะได้เล่นตามลำดับคาริสาเล่นก่อนจ๊ะแล้วก็มิวนะเกมนี้ครับเรามีกระปุกอยู่ในอยู่ในนี้เดี๋ยวเราจะฉายเป็นเงาให้ดูนะครับและเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ออกมาหยอดหยอดเหรียญลงไปในนี้คุณเลือกมาครับว่าอยากได้กระปุกไหน เลือกทีละคน กระปุกไหนมีเงินนะมูลค่ามากที่สุด ตกรอบ มูลค่าน้อยที่สุดตกรอบ แค่นั้นเองโอเคเอาของเงาด้วยฮะ ดูดีๆนะฮะ เงาครับเงา มาแล้วครับในนั้นเป็นกระปุกนะฮะเป็นกระปุกกระปุกหมูเนี่ยกระปุกหมูเชิญครับ
อุ้ยอุ้ย
ทำไมมันสั่นได้
มัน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 กระดิกหน่อยหนึ่ง
เขาจะใช้กี่นิ้วหยอดคะ
นิ้วเดียวเนี่ยแหละครับ
อ๋อนึกว่าใช้เก้านิ้ว อุ้ยไปแล้วเหรออุ้ย
อันนี้หยอดแล้วเหรอ
หยอดครับหยอดหยอดแล้วฮะตอนนี้ หยอดแล้วฮะหยอดแล้วฮะ ดูดีๆนะฮะกระปุกไหนคุณต้องการจะเลือก เลือกไว้ดี
ๆอุ้ยนั่นก็มีห้าบาทสิบบาทเนาะ
ออกมาแล้วทุกกระปุกแล้วกระปุกหมูนั้นมีมูลค่ามากที่สุดตกรอบ มูลค่าน้อยที่สุดตกรอบ
อุ้ยแต่เหรียญมันเท่ากันหมดเลยนะ
ใช่แต่ว่า
ดูไม่ออกไงพอเป็นเงาอ่ะ
ใช่
ทำไมกระปุกที่หนึ่งนี่ไหวครี
กระปุกที่หนึ่งนะขับฮาเล่บังหน้า
แต่จริงๆแล้วเป็นนางรำครับอยู่ที่ศาลพระพรหมเอราวัณครับ เป็นนางรำโบราณด้วยนะครับอยู่ศาลพระพรหมเอราวัณ
ขับฮาเล่บังหน้า
เข้าตรงไหนแล้วว่า
คาริสาเป็นคนเลือกคนแรกคุณจ๊ะเลือกคนที่สองนะมิวคนที่สาม หยอดเสร็จแล้วหมดแล้วก็ไปได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่
น่าจะถึงล้านอยู่นะ
โอ้
สามทุ่มสี่ห้าทุ่มก็นับไม่เสร็จละล้าน
หมดแล้วหมด
หนึ่งหมดแล้วครับหนึ่งหมดแล้ว
หมดนี่ก็หมด
นี่นะฮะกระปุกที่สามหมดแล้วเช่นเดียวกันขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนนะฮะ
นับไปแล้ว
ตาหนูเลือกครับคนแรก
ที่หนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
เอ้ย
ช็อกโกแลต
อ๋อมีแบงค์ในนั้นด้วย
เป็นช็อกโกแลต
โทษนะฮะ
ช็อกโกแลตกินไปแล้วหนึ่งเหรียญไม่นับ
ช็อกโกแลตนี่เราไม่นับนะฮะ
นับนับนะ
แล้วหยอดเข้าไปพันพือ
มีอยู่
หยอดเข้าไปพันพือ
เราไม่ตีเป็นมูลค่าไงเราไม่ตีเป็นมูลค่านะฮะ
ไม่มี
เหรียญเดียว
มีเหรียญเดียวเหรอ
ก็ได้
อ๋อ
ได้เลยนะอันหนึ่งนะ
แล้วหยอดเยอะๆคืออะไรอ่ะ
หยอดแล้วเป็นเหรียญปลอมหมดเลยฮะ
หยอดช็อกโกแลต
คุณหลอกดาว
โอ้ยหยอดหยอดช็อกโกแลตหมดเลย
คาริสาไม่มีอันอื่นเลยนะ
สิบบาท
ไม่อยากส่งลูกไปฝรั่งเลยกลัวลูก
คาริสาสิบบาทเชิญค่ะคาริสานะฮะสิบบาทนะ
โอ้ยคาริสาเซอร์ไพรส์นะ
สะใจเว้ย
สะใจเว้ย
ดูนี้นะคาริสาสิบบาท
โอ้ยตายแล้วน้อยนิดเนาะ
เฮ้ย
คาริสาคิดว่ามีแววตกรอบไหม
มีแวว
ต่อไปครับน้องจ๊ะ
สาม
เบอร์
สามสอง
สามค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
เฮ้ยคือ
และ
อุ้ย
อันนี้
มีครับเมเมเมยาวด้วยยาวแล้วสิบยี่สิบสามสิบโอ้โหเพียบสี่สิบ
โอ้โห
ห้าสิบ
อุ้ย
ห้าสิบบาท
เยอะถูกแล้วนะ
ห้าสิบบาทครับตอนนี้เขียนก่อนมาเข้าประจำที่
ไม่แน่หรอกมิว
ไหนคะ
มิวอาจจะร้อยได้นะ
ไม่ปรากฏมิวยังไม่ได้เลือกอะไรแต่เข้ารอบคนสุดท้าย
ห้าสิบบาทเอาละครับคุณมิวคุณมิวตอนนี้คุณยังไม่ได้เลือกอะไรเลยถูกไหมยังไม่เคยเลือกอะไรเลยทุกคนเลือกให้มิว
ใช่
มิวจำถ้าเกิดมิวชนะแปลว่าเป็นผู้ชนะที่คนอื่นส่งเสริม
ครับผม
โอ้มาดูกันครับดูซิว่ามิวสุประสิทธิ์จะเข้ารอบได้หรือไม่นะฮะ
เฮ้ยมีเหรียญอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเยอะถ้าเยอะกว่าห้าสิบจะจะเข้ารอบนะครับ
ไม่เป็นไรสองคนขอคนหนึ่งคณิสาไม่เอา
ขาดที่เข้าอะ
คือตอนนี้มีไปแล้วหนึ่งเหรียญคาริสาไปแน่นอนแล้ว
แปลว่าหนูรอดหรือยัง
มา
ตกรอบไปแล้ว
เบรกสักครู่ได้ไหม
ครับ
อธิบายเกม
ตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่กล่องเลยนะ
ตอนนี้นะคุณมาสองเหรียญแล้วนะ
ครับ
ถ้าน้อยกว่าห้าสิบคุณเข้ารอบถ้ามากกว่าห้าสิบจะเข้ารอบ
ครับผม
สาม
โอ้โห
สี่ ห้า
จ้าสบายแล้ว
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งร้อยบาทครับ
จ้าจ้าเชื่อพี่
โอ้โหถือว่าวันนี้มากที่สุดน่าจะเป็นมิวนะครับ
ครับ
อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทน้อยที่สุดน่าจะเป็นคาริสาสรุปแล้วมิวเป็นหัวคาริสาเป็นท้ายหัวท้ายตายก่อน
และก็เป็นคาริสาและมิวที่ต้องตกรอบกับเกมเงางุนงงเปิดทางให้จ๊ะเข้าสู่รอบแจ็คพอตในช่วงหน้า